สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับ teacher ต้นน้ำนะครับ วันนี้ teacher ต้นน้ำจะมาสอนเรื่องการวิ่งแตะสิ่งของนะครับ ซึ่งการวิ่งแตะสิ่งของจะช่วยเสริมสร้างทักษะความคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นของร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับผม teacher จะมานำนักเรียนอบอุ่นร่างกายกันนะครับ การอบอุ่นร่างกายมีประโยชน์คือช่วยเตรียมกล้ามเนื้อเพื่อกับการเล่นกีฬา แล้วก็ลดการบาดเจ็บระหว่างเล่นกีฬานะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ ยกมือขึ้นนะครับผมดันไปที่คาง แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มือซ้ายนะครับ กดไปที่ศีรษะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชูมือซ้ายขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปทางด้านขวาตามแขนขวามาขันนะครับ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชูมือทั้งสองข้างนะครับ ต่อไปนะครับผม teacher จะอธิบายขั้นตอนการวิ่งแตะของให้นักเรียนดูนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมีของที่เหมือนกันนะครับ โดยที่จะให้นักเรียนวิ่งจากจุดเริ่มต้น แล้วก็วิ่งไปแตะสิ่งของที่เหมือนกันนะครับ โดยจะตั้งไว้ 3 อย่างหรือ 3 จุดนะครับ
เริ่ม
ต่อไปนะครับผมนักเรียนเราจะมาเริ่มปฏิบัติพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนฝึกปฏิบัติกันแล้วนะครับ วันนี้ teacher มีคำศัพท์จากบทเรียนมาแนะนำให้นักเรียนฝึกจำกันนะครับ
Run, run. วิ่ง วิ่ง Run, run. วิ่ง วิ่ง
สำหรับนี้นะครับ teacher ต้นน้ำก็ขอลาไปก่อน นักเรียนอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ teacher ดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย